สวัสดีค่ะวันนี้นุ้ยนะคะจะมาขอรีวิวชุดจิรดาอีกรอบหนึ่งนะคะงานนี้เป็นงานดีงานพรีเมียมเลยนะคะราคา หนึ่งพัน นะคะเดี๋ยวนุ้ยจะพูดราคาก่อนเนาะ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะตัวนี้การันตีเลยนะคะว่าลูกค้าได้ไปแล้วอ่ะคือประทับใจกันทุกคนนะคะเดี๋ยวนุ้ยจะให้ดูผ้าก่อนนะคะตัวนี้จะทำมาจากผ้าไหมเทียมเนาะนุ้ยจะใส่เบอร์ S นะคะเบอร์ S นุ้ยสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วก็หนัก สี่สิบเจ็ดนะคะน้ำหนักขึ้นขึ้นลงลงค่ะ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ตัวนี้ทำจากผ้าไหมเทียมนะคะ จะมีความเงาของเขาอยู่นะคะพอดีตอนที่ ถ่ายทอดสดคลิปนี้มันเป็นเวลาหกโมงแล้วเนาะมันก็จะมืดนิดนึงอันนี้ไฟในบ้านก็เลยทำให้ดูยังไม่ค่อยเงาแต่งานจริงสวยมากนะคะตัวนี้นะคะ ควบคุมการตัดเย็บนะคะและการผลิตโดยช่างผู้ชำนาญนะคะก็จะดึงให้ดูทรงแป๊บหนึ่งนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้คือคุณลูกค้าได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะนะ สินค้าเรานะคะพร้อมส่งวันนี้เลยนะคะพร้อมส่งเลยไม่ต้อง pre-order นะคะของได้มาถึงเมืองไทยแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เราสั่งตัดนะคะเป็นผ้าจากต่างประเทศนะคะเข้ามาตัดโดยช่างฝีมือคนไทยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะจับชุดให้ดูนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะประมาณนี้ใส่สบายค่ะไม่อึดอัด การันตีว่าใส่สบายเลยนะคะ ให้ดูระยะใกล้ระยะไกลมีการซับนะคะ ซับทั้งตัวนะคะซับทั้งเสื้อทั้งกระโปรงเลยนะคะซับทั้งตัวเลยไซส์ add มาถามแอดมินได้เลยนะคะขอดูซับในหน่อยค่ะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ ซับในจะเป็นผ้ามันๆลื่นๆนะคะผ้ามันๆลื่นๆไหล่เป็นไหล่ตั้งนะคะตัวนี้จะเป็นไหล่ตั้งเนาะคือเน้นความใส่สบายเป็นหลักนะคะชุดนี้ทุกคนต้องมีนะคะ ซื้อดีกว่าเช่านะคะดีกว่าเช่าดีกว่าตัดเนาะ ได้เลยวันนี้นะคะรอรับสินค้าไม่เกินสามวันนะคะเช็คไซส์นิดนึงนะคะบางทีอาจจะมีไซส์ไหนที่ขาดไปแล้วก็รอทาง ช่างเขาส่งมานะคะตัวนี้เดี๋ยวนี้จะให้ดูเลยนะคะ ทำจากไหมเทียมนะคะไหมเทียมการดูแลรักษาก็จะง่ายกว่าคือ ซื้อชุดนี้ไปอ่ะใช้ไม่ต่ำกว่าสิบปีอ่ะนึกบอกเลยสิบยี่สิบปีค่ะถ้าคุณไม่อ้วนหรือว่าไม่ผอมอะไรอย่างเงี้ย ตัดเย็บดีมากยี่ห้ออะไรคะตัวนี้เป็นงานสั่งตัดนะคะเป็นงานสั่งตัดเลย ทรงมันจะ อ่า pattern จะดีกว่านะคะ อย่างอย่างงานบางงานเนาะที่เหมือนมีคนมาเม้นอะไรเนี่ยที่ว่าได้ไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนในรูป แต่ตัวนี้รับรองเลยนุ้ยส่งเป็นตัวนี้ให้ไปเลยนะคะ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ช่วยแชร์นะคะ แชร์นุ้ยส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีนะคะ พอดีอันนี้มันไม่ได้รีด คอมันก็เลยแบบ ยับยับไปนิดนึงนุ้ยเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดก็เลยรีบมาไลฟ์สดใส่ชุดนี้เลย งานเป็นงานสั่งตัดค่ะ ไม่ได้ติดป้ายยี่ห้อนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ชุดจิตรลดานะคะ ทุกคนควรมีนะคะ ผู้หญิงไทยทุกคนควรมีเนาะใส่ให้มันดูดีนะคะ ชุดนี้ใส่แล้วดูผอมค่ะ เพราะว่า pattern เขาเป๊ะมากนุ้ยบอกเลย ไม่อยากขายของแล้วให้โดนลูกค้าด่าหรอกค่ะ ผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมเทียมนะคะ จะมีความเงาของผ้าอยู่ ได้ตัวนี้เลยนะคะ พันห้าสิบนะคะ แชร์นะคะ แล้วก็บอกแอดมินว่าแชร์แล้วนุ้ยจะส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีเลยนะคะ ส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีเลยนะคะ ไม่ต้อง pre-order นะ ไม่ต้อง pre-order นะคะ ตัวนี้มีพร้อมส่งเลยนะคะ มีพร้อมส่งเลย add ไลน์ แอดกูรูสิบเอ็ดนะคะ แอดกูรูสิบเอ็ดค่ะนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งเลย กูรูสิบเอ็ดต้องมาใส่ให้ดูเนาะ มันถึงจะเห็นทรงเห็นอะไรบางทีแบบวางแบบหรือว่าเป็นรูปถ่ายอย่างเงี้ยมันก็นะคะ จะเป็นงานนี้เลยนะคะ งานนี้เลย แอดกูรูสิบเอ็ดนะคะ ให้ดูใกล้ๆ พอดีมันไม่ได้รีบ <laughs> รีบเกิน นะคะ ค่ะ ไลน์ แอดกูรูสิบเอ็ดนะคะ หรือว่าคลิกลิงก์สีฟ้านะคะ inbox สามารถสอบถามไซส์กับแอดมินได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งวันนี้เลยนะคะ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ช่วยแชร์นุ้ยส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีเลยนะคะ ถ้าไม่ช่วยแชร์ปกติค่าส่งมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ บาทนะคะ อี เอ็ม เอส เนาะ เพราะว่ามันจะเป็นกล่องไซส์ดีอะค่ะ กล่องใหญ่อยู่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาดูกันนะคะ สนใจชุดสั่งได้เลยนะคะ แอดกูรูสิบเอ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดถ่ายทอดสดให้หน่อยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ